สำบายดีพี่น้องสำบายดีอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นได้เฮิงเลยพี่น้องมันต้องมาหยอกเห็นบ่นี่ บักโดกมันคือจ่อยแท้มึงบ่ได้กินข้าวติเหรอ บ่คือจ่อยแท้บ่ได้กินข้าวติ อื้อเฒ่าเลย เฒ่าแล้วจ่อย เดี๋ยวหาเก็บผักซะก่อนเออหาเก็บมะเขือซะก่อนพี่น้อง เก็บมะเขือไว้อันเฮาสิป่นปลา ป่นปลาแห้งกินพี่น้องเฮ็ดแบบน้ำ น้ำพริกปลาแห้งอะนะพี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งนำกัน เฮาสิเอาบักบวบไปอั่นต้มพร้อม เอาไปต้มกินกับป่นปลา เอาบวบก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บมะเขือไว้นำพร้อม เก็บมะบวบมันคือบ่มีบันไดพี่น้องบวบหาเบิ่งก่อน ข้าวโพดเฒ่าแม่กำลังงาม หมักบวบกับบ่ค่อยมีบันไดพี่น้อง เก็บหมักบวบไปต้มกินกับ มีพอได้กินอยู่ว่าบ่มีกับพี่น้องเอ้ยเด้ ว่าบ่ได้บ่ได้เก็บแต่เฮิงเด้ พี่น้องลวกกินเอ้ย ก็พอได้กินอยู่ดอก สวย หาเก็บแล้วกินกับพี่น้องเอ้ย โอ้หมักถั่วทำเองงามมาเลยพี่น้องอ๋อถึงมาหน่วยยาวเป็นแมตร อ๋อต้องหมักถั่วทำไมคือยาวกระโดดเลย เป็นแมตรพี่น้องเอ้ยเอาซองมาอันนี้ก็พอเลย ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่ง่วงเขาข้อเขาลักก่อน ค่ำแล้วค่ำแล้วตะเวนตกแล้วพี่น้อง บ่เห็นแล้ว เดือนพี่น้องมื้อนี้ มื้อสิบสี่ค่ำ สิบสี่ค่ำเดือนสี่พี่น้อง มื้ออื่นวันศีลใหญ่วันพระใหญ่ วันพระใหญ่ ลัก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  ไปไหม ลักลักลัก เฮ้ย มา เขาลักพี่ ปลูกงัวพี่น้องเลย ยำแรงๆเสียงกระโหลงงัวกล่อมทุ่งนา ร้อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องยังเลี้ยงถือเป็น เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้เพราะว่าเป็นเป็นสัตว์คู่ คู่เฮือนซานคู่คือคู่ทุกๆครอบครัวพี่น้อง ทุกๆครอบครัวที่เลี้ยงไว้อะไรพี่น้อง นี่ เฮาก็ยังบ่หลายยังหกตัว ไปพอกันอยู่เถียงนาพี่น้อง โอเคพี่น้องแนวกินอยู่นาเฮานี่เด้
ปีก
กำลังย่างปลาแห้งเฮาสิตำน้ำพริกปลาแห้งพี่น้อง หรือว่าป่นปลาแห้งนั่นแหละ กำลังปิ้งหัว ผักบัว
ลูกกระเทียม
กำลัง หัวกระเทียม อะไรพี่น้องอาหาร
อาแรง
อาหารแรงของวันนี้ เมนู ป่นปลาแห้ง
กินกับหมักถั่วหมักบวบไหม
บ่ได้ใส่หลายเอาพอดีน้ำพอดี น้อยหนึ่งพี่น้องพอดีคักๆแล้วแหละ
ที่แซ่บสิ
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องกับบรรยากาศแรงๆอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนา ก็สิเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย
ไม่ที่นู่น
ซึ่งเมนูนี่ก็เป็นเมนูที่เฮาก็มักกินอยู่ คือเป็นคนที่มักกินแบบ เมนูที่เฮามักกินพี่น้องเป็นซุปมะเขือบ่ป่นปลาแห้งบ่
นี่นี่เอามามายังใส่ถ้วยแบะ
เป็นนี่แหละ
ให้มันหมายพูด
ประเภทพวกมักกินนะพี่น้อง
นี่พอดีเลย
บ่ได้มักแบบหรูหราหรือว่าอิหยังดอก คือมัก
กินธรรมชาติ
มักที่สุดแหละนี่แบบ ซุปมะเขือป่นปลาแห้งแล้วก็พวก นั่นแหละแต่ว่าอาหารอย่างอื่นก็กินได้เบิด กินได้เบิดทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็สิลงมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันตำหมักพริกบ่ เดี๋ยวมันยังกิน
ไม่ยังเกี่ยวพี่ค่ะ ปลาแห้งพี่น้อง แซ่บกันแน่นอนแหละ เพราะว่าบ่ได้กินแต่โดนเลยนะ
ยังบ่เหี่ยว กระเทียม
เรียบร้อยพี่น้อง ได้หอม
ดอกบัวคือยังบ่ดอกบัว
เผาเลย
เขาเขาอยู่หลุมเนาะ
ตำหมดพี่น้องตำบักพริกกับพวกกระเทียม
<coughs> ดอกบัวเห็นดัง มะเขือเก็บไว้ได้เลย แนวกินเขา เอาในถุงอยู่เพื่อเบิดบ่มะเขือ พอได้กินมะเขือ พอได้คายได้คำเขา พอได้กินใส่ครอบครัวก็ดี
แล้วพอบ่ได้ซื้อก็พอแล้ว
อยากกินเงียนก็เงียน เราบ่อยากก็สิกินผักผ่อน
ปลาแห้งลงก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนะ
ว่าแห้ง
เห็ดกินแรงพี่น้องเอ้ยมันมืดค่ำเนี่ยแล้วล่ะ
ทำเลยดิ ทำขนมเนี่ยเลยดิ
แห้งสมซื่อที่พี่น้องปลาครับ โอเคพี่น้องเครื่องปรุงกับตามมันนั่นแหละพวกแป้งนัวอีหยังลงไปเดี๋ยวหาเบิ่งหน้าตาตอนเห็ดแล้ว ยังหมดแล้วพี่น้องต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้าปลาแดกต้ม แต่ว่าใส่บ่หลาย พอดีเอาเจาะพี่น้องผู้ใดที่มักแบบ บ่แบบบ่ต้องใส่ก็ได้ก็คักคือกันพี่น้อง เฮาเพิ่นมักแบบใส่เนี่ยพี่น้องจังแซ่บ ผักกันนั่นพี่น้อง หอมป้อม
ไม่รู้แต่
หรือว่าผักซี่บ้านเฮาเลยพี่น้อง ลงไป ละง่ายๆพี่น้องเอ้ย ปรุงก่อนบาดนะ ปรุงก็สิมีผงชูรสนี่เลยเนาะ ผงชูรสลงไป อยากนัวแห้งก็ใส่หลายๆอยากนัวหน่อยก็ใส่หน่อยเอ้าพี่น้อง ผงชูรสลงไป ก็มีอีสั่ง ใส่น้ำปลาน้ำก็ได้พี่น้อง เพื่อความแซ่บ ผสมผสานกัน สูตรของใครของมันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้
อืม
อร่อยดี
คักอยู่พี่น้องคักอยู่
นี่นะก็ไว้
เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้สิเป็นหนึ่งเฮ็ดนางผ้า นี่คือสิเป็นป่นปลาแห้งเฮา แจ่วพี่น้อง สำนีก็เลิศรู้แหละพี่น้องเอ้ยมาฮะ ผักก็มีหมักถั่วมีหยังเว้ย หมักเขือพี่น้อง หมักบวบต้ม
มีแต่เก็บที่แต่ปลูกเองว่าประเภท
กินเองเบิดผักเอามา โอเคออกมามาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ กินข้าวแรงแล้วป่ะนี่
อืม
ปลูกก็ปลูกเองบ่ อืมปลูกก็งามก็จะกินทำมัน ก็มันจะเพื่อน
หวานดีบวบเนี่ย ลองสม สมเพชรเท่าแม่ สมเพชรนางผ้า
อืม ลืมมะเขือ
เก็บมาสิบุกินบ่สิ
เก็บจากต้นนะพี่น้อง อืม บกคืนด้วยผม
หืม
บกคืน
หนักเกี่ยวบ่
อืม
หนักแล้วมันจะคืนจ้ะ
มันนอน
อืม เอามาปนกันยังไงวะ คือเรามีน้ำอยู่เขา
บ่มี
อืมปนได้ยังไงวะ เกิดเป็นตอนน้ำขี้ควายนะบ่ อืม อีกละ
หมกบัวหวานเลยพี่น้องอันไหนอีกเลย
วันว้าวนะ
มีลมมันอยู่
อารมณ์เลย
อืม
ต้มพอดีเบงนะ มันต้มเหี่ยว
เปื้อนเปื้อนพี่น้อง ตักดอกเห็ดเนี่ยมันยุบยุบยาก
ตักรถ เขามาขายเห็ดเป็นช่วงเอ้า เจ้าคือตุ้ยแล้วบัดนี้แล้ววะจะไปกินยังแล้ววะ
ผู้ใด
เออ
มัน เอฟ ซี ก็ว่าหลาย
ไอ้คือ
เอฟ ซี ว่าเบิดหลายคนจะตุ้ย
หืม
หน้ากระเบ้งถึง
อืม จะไปกินยังเลยกินน้ำชาแดงบ่แล้วอ่ะ บ่ว่ากินยาวิตามินพี่น้องฝากมาให้ในกรุงเทพว่า มันเป็นอะไรแล้ววะ มันก็ไม่เหมือนแรงว่ะ ก็เม็ดอันยาวๆว่ะ ก็มันจะเม็ดบ่ไปสั่งยายังก็มันจะใส่
อืม มันน้ำมันปลา
อืม กินแล้วมันน้ำหนักขึ้นไป
ส่วนแถวลาวเขามันบ่มีขายอ่ะนะหาเขาหาให้เจ้าจนเมื่อยจนใบเบิดหาบ่มี
กินน้ำหนักขึ้นมาน้ำเลย มันเลยตุ้ยขึ้น
ผู้มาขายเห็นนะที่เราเห็นแบบ จ่อยๆนะเนาะ
อืมแล้วเห็นจะจ่อยมั้ย เออจะมากินยังเราจะกุจุจะบันเนาะ กินยายังไงวะจะกินยาก็ยาก็จะทำงาน
มันจะดียังเราอะ
มาสักแค่ ตึกไปชนบ่รู้ไปทางกับมัน จนน่าไล่แบบนี้
เห็ดเผ็ดนะ
อืม หมดแล้วว่ะ วิตามินมีแล้วว่ะ
น้องหลายอยู่ป่ะ
วิตามิน อยากเบิดแล้วตัวแดงตัวนั้นเบิดแต่เฮิง
อืมเราไม่เคยซ้ำใช่ไหม
หืม
ตอนเรามีแค่สามสิบเม็ดนะ
ยังจะมีตัวตัวแดงๆนะ
โอเคพี่น้องไว้พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไปอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามเด้อ
โอ้พี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย